ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 13 เดือนกุมภาพันธ์ ถ้อยคำวันต่อวันวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้นะครับว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด นี่เป็นถ้อยคำที่พระเจ้าได้อวยพระพรแก่ผู้ที่โหยหาพระเจ้า นับตั้งแต่ที่พระเจ้าได้ฟื้นขึ้นมาจากความตาย ลูกเอ๋ยจงให้สันติสุขของเราดำรงอยู่ภายในจิตใจและโอบกอดเจ้าไว้ด้วยความรักของเรา เราได้ตายเยี่ยงอาชญากร เพื่อมอบสันติสุขอันแสนงามนี้ให้แก่เจ้า จงรับเอาสันติสุขอันล้นเหลือของเราด้วยใจขอบพระคุณ สันติสุขนี้เป็นเหมือนขุมทรัพย์อันหายากที่สว่างสดใส ละเอียดอ่อนอย่างน่าอัศจรรย์แต่ในขณะเดียวกันก็แข็งแกร่งพอที่จะต้านทานและทนต่อการโจมตีจงสวมใส่สันติสุขของเราด้วยความสง่างามเถิด สิ่งนี้จะช่วยให้ความคิดและจิตใจของเจ้าติดสนิทอยู่กับเราเสมอ นะครับนี่ก็คือเป็นถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ แต่สำหรับพระวจนะของพระเจ้านะครับในยอห์นบทที่ 20 ข้อที่ 19 และก็ข้อที่ 21 ได้กล่าวไว้ดังนี้นะครับว่าค่ำวันนั้นซึ่งเป็นวันอาทิตย์ เมื่อสาวกเปิดประตูห้องที่พวกเขาอยู่แล้ว เพราะกลัวพวกยิวพระเยซูได้เสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ท่ามกลางเขาตรัสว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พระเยซูตรัสกับเขาอีกว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พระบิดาทรงใช้เรามาฉันใด เราก็ใช้ท่านทั้งหลายไปฉันนั้น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 27 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับถ้อยคำของพระเจ้าในเช้านี้คือให้สันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับชีวิตของเราทุกๆคน นะท่าทีของเรานั้นก็คือให้เราน้อมรับ นะยอมรับในความจริงของพระเจ้าเปิดใจรับเอาพระวจนะของพระเจ้าเพราะพระองค์บอกว่าเราได้มอบสันติสุขให้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้นเราให้ท่านไม่เหมือนกับโลกนี้ให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลยใช่แล้วครับ พระองค์ให้สันติสุขเพราะว่าในโลกนี้ไม่มีผู้ใด ให้สันติสุขสันติสุขหมายถึงความสงบสุขความไม่กลัวความไม่วิตกกังวลความไม่กระวนกระวาย นะครับแต่ความสุขนั้นโลกนี้ให้ได้แต่สันติสุข โลกนี้ไม่ให้ไม่ได้นอกจากพระเยซูเท่านั้นนะครับขอให้เช้าวันใหม่วันนี้เป็นวันที่คุณผู้ฟังเองได้รับสันติสุขที่มาจากพระองค์และสันติสุขของพระองค์นั้นดำรงอยู่กับ ทุกๆท่านที่ได้ยินถ้อยคำนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ